สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านนะครับวันนี้ ร้านกิติกู๊ดคาร์ออกรถ0 บาทครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด วันนี้นำเสนอน้องแดงๆแล้วกันอาจจะเสียงดังนะครับอยู่ติดถนนครับถนนใหญ่ เชฟครับเชฟ คันสีแดงๆสวยๆจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนว่างั้น ดูรอบคันก่อนนะภายนอก ล้อแม็กครับล้อแม็กแต่งซิ่ง ยางใหม่ยางใหม่ สวย ดูรอบคันนะครับ สนใจรุ่นไหนครับได้สอบถามได้ครับข้างๆก็เป็นพี่ชายด้วยพี่ชายฟอร์ด ถัดไปก็เยอะเลยครับ T-Max Titan Revo MP 300เราก็มีครับมีเยอะเลยครับ แล้ววันนี้เอานำเสนอคันน้องแดงๆก่อนแล้วกัน ดูรอบคันก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูภายในกัน วันนี้ไม่ใช่หากุญแจไม่เจอครับกุญแจเขาเก็บไว้ครับ <laughs> ดูรอบคันครับ ล้อแม็กครับสีดำครับขอบ17ครับ สวย ออกรถ0 บาทอยู่แล้วครับร้านนี้ครับ จองก็0 บาทครับ เอานำบัตรประชาชนมาใบเดียวได้เลย บัตรประชาชนใบเดียวจองได้เลยครับ เดี๋ยวเปิดดูภายในฮะ ภายในเรียบร้อยครับ อาจจะเสียงมั่วๆหน่อยครับ ดูภายใน ฝากระโปรง เบาะเป็นเบาะสวย สภาพ เปี้ยๆเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ครับ หน้าจอเป็นจอ LCD พวงมาลัยครับ แอร์แบ็กครับ แอร์แบ็กคู่ครับด้านหน้าแอร์แบ็กคู่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก็ได้ ผมไม่รู้ว่าแสงแดดน่าจะเยอะไปหรือเปล่า ดูด้านหลัง กว้างนั่งสบายครับเปิดสบาย เปิดได้เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นแล้วกันฝั่งนี้แดดส่อง มีเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลย รถวิ่งตลอดเลย เรามาดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง มา เปิด แคปได้ครับเรียบร้อยสวยงามมากแดงเคียบข้างใน ดูเก็บตะขอบครับรถไม่มีรอยไม่มีแผลครับ ดูตามเก็บได้เลย สติ๊กเกอร์ยังอยู่น็อตไม่มีขยับ ไม่มีรอยแกะไม่มีชนไม่มีกระแทกครับ สวยงาม คันนี้ราคา โดนแดดเผาแล้ว เป็นรถปี 2018 นะครับตัวนี้ครับ ปี 2018 ราคาตอนนี้เสนออยู่ที่ราคา 396,000 บาท 396,000 บาทเป็นเครื่องตัว 2,500 ครับ 2.5 แอร์แบ็กคู่ครับด้านหน้าแอร์แบ็กคู่ พวงมาลัยก็ตัวหนึ่ง ไม่มีรอยอะไรเลยครับ สด เยียบ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 10% นะครับลูกค้าจะเครดิตดี หรือไม่มีเครดิตก็ต้องดาว 10% นะครับ เพราะมันเป็นรถเชฟดาวถูกที่สุดแล้วครับ 10% ก็ประมาณ 40,000 ออกรถได้เลยครับคันนี้ ต้องเข้าใจเชฟด้วยนะครับ เลขไมล์เปิดไม่ได้ เอกสารครบพร้อม ครบ เป็นเกียร์6เกียร์นะครับ ดูภายในนะสวย เปิดได้กว้าง เต็มที่ครับพิกัด อ๋อ ด้านหลังไม่มีอะไรครับ ดูด้านล่าง ด้านล่าง ล้ออะไร เพลาแหนบ ไม่มีรอย สนิมเลยครับ มีแค่รอยฝุ่นนิดๆหน่อยๆ ฝนตกฝุ่นกระจายหน่อย ไม่คันนี้ไม่น่าจะเกินแสนครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับเต็นท์รถ กิติครับ กิติกุดคาครับ อยู่ที่ ฉะเชิงเทราครับ8 ริ้วครับ เป็นเส้นถนนเส้นบายพาสนะครับ หรือ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามหรือชอบรุ่นไหนก็ได้นะครับเรียกได้รถเรามีประมาณ1,000 กว่าคันนะครับ นี่ก็ไททัน ตัวนี้ก็ X Series สีดำ ดิมแม็ก รถเยอะครับรถเยอะ ก็ชอบแบบไหนก็แนะนำมาได้เลยครับ สอบถามรายละเอียดต่างๆได้คลิปใต้ลิงก์ได้เลยเดี๋ยวเราจะลง YouTube ให้อยู่แล้วครับ มีอะไรก็ติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเอาเป็นฟอร์ดแล้วกัน คันนี้ก็สวยๆดี อยู่ใกล้ๆกันเลยพี่กับน้อง แต่วันนี้เอาน้องแดงก่อนแล้วกัน ข้างหลังไม่มีรอยไม่มีรอยขูดเลยครับ เรียบร้อย สวยงาม ฝาท้ายเปิดสบาย ปึ๊บ ปิด ปึ๊บเรียบร้อย อย่างนี้ก็ขอ วันนี้ก็ขอขอบใจด้วยครับ ขอฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับสับตะไคร้ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ